ทำไมกระตุกจังอ่ะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวปรับนี้ก่อนมันกระตุกมาก
First blood.
เดี๋ยวปรับนี้ก่อน นะ โอ้โห มาข้างหลัง
ฮัลโหล support ให้หน่อยดิ support เลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
support เลย
อันนี้ผมเล่นมาถึง
แล้วมา
สามสิบ ดาวแล้วนะทุกคน จากที่ผมต่อมาเมื่อคืน เฮ้ย สวยเพื่อน
เอาไหวไหมเอา
เอาหน่อย เอาหน่อย เพื่อนเล่นเป็นแน่
ว่าแล้ว
แต่เพื่อนพลาดไม่ได้ ให้มันดึงก็ได้หมดเลยเหรอ เฮ้ย ไป
Double kill.
เออ เฮ้ย ไม่ได้ ผมขึ้น สามสิบ ดาวแล้ว ตั้งแต่เมื่อคืนนู่นแหละ ผมเล่น ผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อคืน เฮ้ย ไปตรงนั้นเยอะเลยว่ะ เพื่อนมาอยู่ข้างหน้าเราเพื่อน เราจะทำยังไงดี ผมเล่นใจร้อนไหมวะแบบแดดปาดเลยเนี่ย
First blood.
ผมจำได้ตัวนี้
ขอบคุณนะ
ฮะ
พบศัตรูแล้ว
อะไรอ่ะ โอ้ย มาจากไหนไม่รู้อ่ะ ผมน่าจะโดนสไนมันเมื่อกี้ คืออะไรอ่ะ โอ้ยหนอชิบหายเลย จากที่ได้เปรียบกลายมาเป็นเสียเปรียบเลย
Double kill.
เนี่ย มันก็ซ้อนกันเร็วจริงๆนะ อย่าบอกนะว่าทีมเราจะแพ้ ไม่แน่ เราอาจจะตีตีเสมอกลับก็ได้ อะไรมันก็เป็นไปได้หมดตอนนี้ เรียวๆเลยนะ ผมจะไม่ตัดองค์ตัดออกเลยนะ แพ้ก็คือแพ้
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Triple kill.
นี่ไงมาดิ โอ้โห โห เกือบแพ้เลยว่ะทุกคน ผมวัดเลยนะเมื่อกี้ ผมไม่ตั้งไอวอลเลยนะเมื่อกี้ ยืนวัดเลย เอาไว้ให้เพื่อนดีกว่าวะ
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
เผื่อเพื่อนเล่นเพื่อนมาเอาเพื่อน เดี๋ยวเราเล่นปืนคู่ให้
ขอของหน่อย
First blood.
ใจร้อนเกิน
Double kill. Triple kill.
ฮ่าฮ่ามาดิ มันใจร้อนอ่ะ เราเล่นดีแล้ว มันใจร้อน เราเล่นใจเย็นๆเอา
ของอยู่นี่ ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
โทรศัพท์อยากกระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคน อาจจะดูแบบไม่ ไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่
ก็สองตัวมันอยู่ด้วยกัน นะ ในนี้
พบศัตรูแล้ว
ในนี้ในนี้
First blood.
มันจับ ดี สวย ทางตัน ว่ะ
Double kill.
นี่ไงล่ะ เอาดิ เอาดิ เอาดิ
ขอบคุณนะ
ตึงว่ะทุกคน ผมอาจจะเงียบๆนิดนึงนะ อาจจะไม่ได้พูด เพราะว่าเกมมันตึงอ่ะ ไม่รู้ว่าเราจะตีตื้นกลับมาชนะได้หรือเปล่านะ ผมก็ลุ้นเหมือนกัน ผมลุ้นมากตอนเนี้ย เอ้ย ดาวสองมาดิ เหลือตัวเดียวคน เหลือตัวเดียวเราก็ชนะแล้ว
First blood. Double kill. Triple kill.
เหลือตัวเดียวเท่านั้นเออมาดิ โอ้ย ตีตื้นมา เอาชนะเสยผม เอ็ม วี พี ด้วย นี่ไง มา สามสิบเอ็ดดาว มาเด้ เดี๋ยวเอาน้องมาเล่นด้วยดีกว่าวะ ไอดีมัน เดี๋ยวเอาน้องมันเข้ามา อืม
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
โอ้ ดีนะเราอันนั้นตีตื้นมาเอาชนะได้เมื่อกี้ ไม่งั้นเสียหน้าเลย ไม่ได้เดี๋ยวเราต้องตีตื้นมา เกมนี้เจอตึงไหมวะ อืม พอได้พอได้ ต้องรอดู
หลบไปฝั่งตัวเอง
ไปไหนหมดวะ เฮ้ยเขาเล่นสามมา นี่ไงเขามาข้างหลัง ดาว
Double kill.
เอ้ย มาดิ
ขอบคุณนะ
ได้อยู่ได้อยู่
ของอยู่นี่
เฮ้ย ขวามือสามตัวเลยว่ะ โอ้โห
First blood.
ฝั่งโน้นมันเอาอันนั้นมาเหรอวะ โอ้โห ผมว่าแล้ว ว่าอยู่ทำไมมันเห็นผม ผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเห็นผม นี่ไงน้องผม น้องผมเอง นี่ไง
Triple kill.
นี่ไง เก็บสามไปเลยดิ บอกเลยน้องผมคนนี้อะตึง
ขอบคุณนะ
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
โอ้นี่ไง ขอบคุณมากน้อง พี่ประหยัดตังค์ได้เยอะเลยอ่ะ เองอยากได้อะไรเองขอมาแล้วนะ เกมหน้านะ ไม่ใช่เกมนี้นะ
First blood.
อืม
เก็บของตรงนี้
อืม สวย สวยเพื่อน
ขอบคุณนะ
Double kill.
ดีมไหวอยู่แล้วตัวนั้นอ่ะ หรือว่าไม่ไหววะ เฮ้ยไม่ไหวเฉย
ขอบคุณนะ
ในใจก็อยากปิดเกมเลยนะ
ขอของหน่อย
แต่ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า เล่นสี่วิสี่ต้องใจเย็นมากๆเลยนะทุกคน เราไปใจร้อนโดดปาดโดดปาดเหมือนผมเนี่ย ตายเร็ว อาจจะโดนเขาสวนมา แล้วก็ตาย มันจะตั้งไอวอลไหมเนี่ย
First blood.
Triple kill.
นี่ไงล่ะมาดิ วิ่งตามมาทำไมล่ะน้อง ทำไมไม่ดึงเพื่อนก่อน สามสิบสองดาว มากันต่อ เกมนี้ วันนี้เอาสามสิบสามดาวพอ พรุ่งนี้มาต่อกันใหม่
First blood.
อยู่ข้างในหมดเลยทุกคน ผมจะโดนเม็ดเดียวไหมเนี่ย โอ้โห ใช่ไอตัวที่ยิงไม่ใช่วะ มันแบ่งกันคนละคิวเลยวะ โอ้เจอตึงนะเกมเนี้ย มา แต่ผมมั่นใจอ่ะ ก็มั่นใจในทีมผมว่าทีมผมจะชนะได้เกมเนี้ย
First blood.
ไม่ได้
Double kill.
เพื่อนเราไม่กล้าเล่นอ่ะ พอเพื่อนเราไม่กล้าเล่นทำไงได้อะ ก็ ก็เล่นยาก ไม่แน่เกมสุดท้ายเราอาจจะแพ้ก็ได้นะ แพ้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เล่นเกมมันก็ต้องมีแพ้มีชนะ
First blood.
ผมจะไปปาดไอ้ตัวนั้นอะ รอดูเลย
Double kill.
ไม่ต้อง ไม่ต้องปาดอะ ตอนแรกก็ว่าจะปาด มันจะมีตัววิ่งซ้ายมาไหมวะ
First blood.
มี มันมาตอนไหนวะเนี่ย โอ้โห ผมตก อืมยิงมันไม่ดาวอีก ชิบหายของ บอกเลย
Double kill.
สามมันเลยน้อง อืม สู้น้อง พี่เชื่อว่าเองทำได้
Double kill.
โอ้โห โดนอยู่ แต่ว่ามันเป็นสไนมันเม็ดเดียวมันไม่ตายไง เราจะไม่แพ้หรอก ถ้าเราแพ้เราแพ้มาตั้งนานแล้ว
First blood.
ขอบคุณนะ ช่วยด้วย
Double kill.
หายแล้ว
ช่วยด้วย
Double kill.
โอ้ยไม่ได้วะ อืม ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ไม่ตก แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ไปละ